นาคอสดักเกินไป
あ
<laughs> มามาเอาจริงเอาจริง เอาจริงทุกเกม
次元モンスターと俺たちの次元の力の源。
อ่า แล้วเด็กแคปไปพี่ก็ไปด้วยดีกว่า ผมขอแนะนำเพจขาย ไอ ดี เกม rov ที่มี skin rare rank สูง เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี และเพจนี้ยังรับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อน เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง rov ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเบิลเพย์ที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลเพย์เกม ดอท คอม เติม rov เพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี ได้ส่วนลดจัดเต็ม ได้รับเคเบิลคอยทุกๆ หนึ่งร้อย บาท ใส่โค้ดส่วนลดเบคเกมเมอร์เพื่อรับส่วนลดได้อีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเบิลเพย์เท่านั้น
これから
ก็กดพรุ่งนี้แล้วกันหรือไป
このエリアは俺が引き継ぐ。
พรุ่งนี้ค่อยขึ้นทีมเล่นตัวหลักนี่แหละ
次元
First blood.
มาเฮ้ย
元突破。
เล่นเป็นปะเนี่ยเฮ้ยสกัด เดินมาดิเฮ้ยอ่ะกูกูตัดคลิปหมดนะ
行けアレス。どこもかしこも次元の力のアレス、みんなやっちまえ。アレス。次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じ。
มาแล้วกบมา ฮึบ ได้เว้ย
俺の力が
พี่ต้องกดอันติเมื่อกี้เกือบไม่ได้ก่อนละ
力がみなぎ
ต้องกันกบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
あの女二人は
ศัตรูหายไปแล้ว
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
An enemy has been defeated.
余裕だ。
โอ้โหตบสองทีตายตายสองเนี่ยไปเล่นกับสกัดไม่ได้แล้วงี้ จบ ได้แค่ตัวเดียว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
これからこのエリアアレス、
เฮ้ยโอ้โหมาเยอะจังวะเนี่ย
みんなやっちまえ。
โอ้โห ไม่ตายจริงเหรอ เฮ้ยไม่ตาย
力がみなぎってくるのを感じる。
เมื่อกี้แบบจะฆ่าเคได้ตัวเดียวฝั่งมันมากันเต็ม เฮ้ย
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
คีร่าไปไหนก็ได้คิวรัวๆเลยเฮ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
行け、アレス。
Your tower has been destroyed.
สกัดศูนย์สามโอ้โหต้นเกมสับไปอันนี้ให้ ต้นเกมสับเล่นให้คีร่าใหม่อะ
Your team has destroyed a tower. Enemy dominated.
次元モンスターと俺たちの余裕だ。
โอ้โหฟิกเกอร์อุ้ยทำไมไม่ปาดตัวนั้นน่ะ
アレス。
ไม่ได้สักตัว
ของเราถูกโจมตี
ออฟเลนก็ไม่ไหว ลัดช็อตแม่งเลยเอาตังค์ก่อนเนี่ย
You have defeated an enemy.
นิโช
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話。
An enemy has been defeated.
行け、アレス。これから、このエリアは俺が。アレス、みんなやっちまえ。
An enemy has been defeated.
เอ อ
Double kill. Shut down.
โหทุบทีเราตาย
An ally has been defeated.
これこそ俺の力にふさわしい。次元山。
กี่ดาวแล้วครับพี่ ตอนนี้ลงลงมาเหลือ <laughs> หกสิบเก้าแล้วครับผม ตัวผมเนี่ย
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
แพ้เยอะไปหน่อย
余裕だ。
อืม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อู้
やるじゃないか。
เฮียตายเหรอ นาคอสดักเกินไป <laughs> เอาก็มันเห็นไง ก็ต้องก็รู้ว่าจะล้วง carry ก็ต้องรู้ดิ โอ้ มันล้างเหรอวะ หรือเราล้างวะ
はっ。
次元モンスターと
มันแค้นกูมันดักบูกูแน่นอน
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。アレス、
เราได้อยู่เว้ย
みんなやっちまえ。
หายตัว ปกติไปละ โอ้โหโห
行け。
นี่ไม่ไหวนี่ไม่ไหวนี่ไม่ทัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถ้าเรารวบงี้
モンスターも
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
余裕だ。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
行け、アレス。
มีดูดใหญ่ด้วยเหรอ ไม่นาคอสตีไม่เริ่มไม่ลดเลย
力がみなぎってくるのを感じる。
อุ้ยเข้ามาโดนรวบพอดีอะไรเนี่ย
アレス、みんなやっちまえ。
โอ้โหจังหวะมันก็เวอร์ไป เนี่ยรอตั้งนานไม่รวบโดดเข้ามารวบพอดี
行け、アレス。
จังหวะโคตรเวอร์
どこもかしこも次元の力の匂い。次元の力の源は同じなんだ。
เฮ้ยได้หนึ่งตัว
まだ余裕だ。
อืมไม่พอว่ะ ลิงไม่ค่อยเห็นเลยว่ะใช่ไม่โผล่
よし。
มีสมัยไอ้ตรงกลางเล่นไม่ได้มันเยอะกว่า
An ally has been defeated. Enemy onslaught.
アレス。
กำลังไปช่วย
เข้าไม่ได้เลยอ่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีแต่ตัวหายตัว
アレス、みんなやっちまえ。
โอ้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราต้องเสียดาบใหม่กันเลยทีเดียว
行け、アレス。余裕だ。
อืม
アレス、みんなやっちまえ。
Ally has been defeated. Shut down. An ally has been defeated.
ไม่ได้แล้วอ่ะ คีร่าตายตัวเดียวเอง
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
余裕だ。
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กำลังดับใหม่อ่ะไอ้หนุ่ม
行け、アレス。
นี่ข้างในไหวอยู่นะมันได้เรายากอยู่ ถ้าเราไม่แบบโดนเบิร์ดแบบตายหาหมด เจ็ดสิบดาวมันดึงเอ้ยมันตึงด้วยเหรอวะเนี่ยอะไรวะ
アレス。あの女二人、こんな数の次元モンスターも片付けられない。
ลิงกันติละลิงกันติละ
โจมตี ขี่เราโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไอ้ยูเอ็กครึ่งหลอด
ถอย
มันก็วิ่งหากูจังเลย ยูเอ็กครึ่งหลอดแม่งน่าจะตาย
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เฮ้ย ยังมีอะไรเยอะแยะวะนะ
アレス、
ตายหนึ่ง
みんなやっちまえ。
ไอ้ carry ฟิก carry ฟิก carry มัน
ถูกโจมตี
เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน ในคลิปเข้ากลางสอง
行け、アレス。余裕だ。
ทำไมคลิปไม่ตีกูวะเฮียตีอะไรอยู่นั่นแหละ
次元の力の匂いがするな。
ไม่เมทตัวเดียวเอง
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ลิงไม่มีเกิดถ้าฆ่าลิงได้ก็โอเค
そもそも無理だ。
เล่นได้เนี่ย
行け、アレス。アレス、みんなやっちまえ。
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ที่ดูเลือด ระวังลิงเข้าข้างหลัง น่าจะจบได้นะมันมีแค่สองคน เรามีกันห้า อืมตายก่อนเลย
行け、アレス。
โอ้โห
余裕だ。
กีฬายังไม่ตายว่ะ
あ、みんなやっちまえ。
ไม่ได้ว่ะ เกือบตายแล้วอ่ะ
次元モンスター。
ก็เสีย dark ด้วยอ่ะถ้าเมื่อกี้ถอยนะไหวเลย
俺たちと次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
เฮ้ย เอ้า ใช่ไหมวะเนี่ย
余裕だ。
ยีไม่หมดเฮ้ย นี่สองตัว เชี่ยไม่ตายจริงเหรอ ยางยืด โอเค สวยจัด
このエリアにある次元の力は
เฮ้ยได้ลิง
全て俺がいただく。
ได้ลิงได้ลิงได้ลิง
次元
ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้วลิงอ่ะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ไปกันไปกันคีได้ป่ะทำไม carry ไม่ช่วยตีวะ carry มุมยืน ฮัลโหลต้องกลับบ้านไปรีอ่ะไม่ dark ละเราเล่นได้เราเล่นได้
こんな数の次元モンスターと戦ってる。
เฮ้ย
次元の力の匂いがする。アレス、みんなやっちまえ。
ได้ลิง หมด
余裕だ。
คลิปเข้าแล้ว โอเค เออ <laughs> จะชนะนี่ไม่ชนะสักทีจะแพ้ก็ไปแล้ว แพ้เลย เมื่อกี้สับของจนไม่มีตังค์อ่ะ สับ เคียวติดเคียวซื้อสร้อยเขียวสร้อยเขียวไปนี่ แต่เมื่อกี้แบบช็อตท้ายช็อตกันว่านตึงจัด แต่ละเกม โอ้โจ